นะจ๊ะ เสาวรสหวานว่าซั่นมาจากเขาใหญ่
กระทกโลกหวาน
เสาวรส
อ๋อเหรอ
เสาวรสนี่
กิน
เด้อ
อืม มันจะหวานหอมหอมไม่เปรี้ยว
บ่เปรี้ยวแซ่บ เสาวรสหวานนะ ซื้อมาจากวังน้ำเขียวเขาใหญ่
อันนี้แบบเพียว
แบบเพียว
อันนี้แบบปรุง ใส่พริกใส่ ชูรส
แบบนี้ลูกสาวเป็นคนปรุงนะคะ
เผ็ด
เนี่ยหนุ่ม อันนี้ใส่พริกผงใส่ปลาร้า
นิดหน่อย
ใส่ชูรสมาเส้นไงแต่ว่าแม่มักเพียว
มันจะนัวๆหวานๆแต่ถ้าเปรี้ยวมันจะอร่อยกว่านี้
ชอบเปรี้ยวๆ
อืม